ก็ผ่านไปแล้ว1 part นะครับสำหรับชื่อตัวละครในยูกิโอนะครับระหว่างเวอร์ชั่นอังกฤษปะทะกับเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ใครตอบถูกกี่ชื่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเจอกันในยูกิโอชื่อภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่น part 2กันนะครับผมว่าจะมีชื่ออะไรบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปชื่อแรกกันเลยดีกว่านะครับ ชื่อแรกที่จะทายกันนะครับมาโกซึนามิครับ คนนี้ใครครับ คนนี้นะครับ เขาเป็นชาวประมงที่อยากจะเป็นชาวประมงที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพื่อเป็นเกียรติให้กับพ่อของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมในชุดการ์ดของเขานะครับเป็นชุดการ์ดประเภทน้ำครับ ในภาค Battle City นะครับเขา duel กับโจโนอุจินะครับแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับโจโนอุจิไป แล้วก็ได้เสีย rare card แล้ว puzzle card ถึง 2 ใบในการ duel เพียงครั้งเดียวนะครับผม คนคนนี้นะครับมาโกซึนามินะครับนั่นก็คือคายิคิเรียวตะนั่นเองครับ คายิคิเรียวตะนะครับในภาค Battle City นะครับเขา duel กับโจโนอุจิครับเขานั้นได้เปรียบในการต่อสู้นะครับเนื่องจากว่าให้ monster นะคอยหลบแต่ในน้ำนะครับแต่ว่าก็เจอโจโนอุจินะครับแก้เกมด้วยการ์ดเฮอริเคนครับทำให้ monster ของคายิคินะครับไม่มีที่หลบซ่อนอีกต่อไป จึงพ่ายแพ้ให้กับโจโนอุจิสูญเสีย rare card และ puzzle card อย่างละ 2 ใบในการ duel ครั้งนี้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งการ duel ครั้งนี้ครับส่งผลให้โจโนอุจิเข้ารอบชิงไปได้เลยครับ มาถึงชื่อที่2นะครับ ชื่อที่ 2 คือไมวาเลนไทน์ครับ ไมวาเลนไทน์นะครับ คนคนนี้เคยใช้เทคนิคที่จะทำให้รู้ว่าการ์ดใบต่อไปที่จะจับขึ้นมาได้เป็นการ์ดอะไรนะครับ โดยการฉีดน้ำหอมไว้ที่การ์ดนะครับผม ซึ่งจริงๆ แล้วผิดกติกานะครับ ในภาค Duel Monster นะครับ คนคนนี้มีบทบาทอยู่มากทีเดียวนะครับ ตรงกันข้ามกับภาค Battle City ที่น่าจะมีบทน้อยไปนิดหน่อยนะครับผม การ์ดที่เด็ดของเขาครับ Happy Lady ครับ และไมวาเลนไทน์นะครับผมคุจากุไมนั่นเองครับผมคุจากุไมนะครับตอนแรกไมนะครับ ช่วงแรกมักจะใช้เสน่ห์ของเขานะครับล่อลวงพวกผู้ชายนะครับ เพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ หลอกล่อให้เป็นเครื่องมือนะครับ ไมเป็นเด็กกำพร้านะครับ ตั้งแต่อายุยังน้อย ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียวนะครับ และครั้งหนึ่งไมนะครับเคยทำงานอยู่บนเรือคาสิโนด้วยนะครับผมในช่วงแรกนะครับไมคนนี้นะครับมีทัศนคติที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวครับ จนกระทั่งได้เจอกับพวกยูกินี่แหละครับทำให้เขารู้จักความเป็นพวกพ้องคำว่าเพื่อนขึ้นมานะครับผม แต่สิ่งที่โชคร้ายที่สุดก็คือในภาค Battle City ที่ไมจะต้อง duel กับมาริกนะครับในเกมแห่งความมืดนะครับผมไมนั้นพ่ายแพ้ในเกมแห่งความมืดให้กับมาริกนะครับซึ่งอันตรายถึงชีวิตทีเดียวครับ ต่อไปเป็นชื่อที่ 3 นะครับผมเทียการเนอร์ครับ เทียการเนอร์นะครับเป็นหนึ่งในเพื่อนของยูกิครับเรียกได้ว่าคอยช่วยเหลือยูกิมาตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลยนะครับบทบาทในการ duel ค่อนข้างน้อยครับแต่ว่ามีบทบาทในการเดินเรื่องค่อนข้างมากทีเดียวเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบภาคเลยทีเดียวนะครับความฝันของคนคนนี้อยากเป็นนักเต้นครับ ซึ่งแน่นอนครับความฝันที่อยากเป็นนักเต้นนะครับเทียการเนอร์ครับมาซากิอันซึนั่นเองนะครับผม มาซากิอันซึนะครับช่วยเหลือยูกิมาตลอดเลยนะครับแม้กระทั่งในตอนที่โดนโจโนอุจิกับฮอนดะมาลุมแกล้งในช่วงต้นเรื่องนะครับจนตอนหลังทุกคนมาเป็นเพื่อนรักกันร่วมผจญภัยกันด้วยกันมายันจบเรื่องจนถึงการส่งยูกิอีกคนนึงกลับไปยังในที่ของเขาด้วยนะครับผม อันซื้อเคยทำงานในร้านเบอร์เกอร์โดยที่มีโจโนอุจิและยูกิมาเป็นลูกค้าด้วยนะครับ ชื่อที่4นะครับผมโซโลมอนครับ โซโลมอนครับคนคนนี้เปิดร้านขายของเล่นนะครับเป็นเจ้าของ Blue Eye White Dragon ใบแรกนะครับที่ปรากฏออกมาในเรื่องนะครับไคบะอยากได้การ์ดนี้มากนะครับทำยังไงคนคนนี้ก็ไม่ยอมแลกการ์ดด้วยนะครับคนคนนี้เป็นคนส่งมอบตัวต่อพันปีให้กับยูกินะครับผมซึ่งตัวละครนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับโซโลมอนก็คือมูโตะซุโงโรคุคุณปู่ของยูกินั่นเองครับ คุณปู่ของยูกินะครับเป็นเจ้าของร้านเกมคาเมะนะครับซึ่งเพื่อนๆของยูกิก็ซื้อเกมจากร้านนี้มาหลายรอบแล้วนะครับผมไคบะนั้นครับตอนนั้นต้องการ Blue Eye White Dragon ครับตัดสินใจที่จะท้าทายคุณปู่ในการดวลนะครับคุณปู่แพ้ให้กับ Blue Eye White Dragon ทั้ง3ตัวของไคบะและถูกฉีกมันลงไปครับโดยไคบะนั้นเอาชนะและบทขยี้คุณปู่ไปอย่างโหดเหี้ยมและโหดร้ายทีเดียวนะครับ ตัวละครต่อไปนะครับชื่อภาษาอังกฤษว่าอาคาน่าครับตัวละครนี้นะครับเป็นนักมายากลในชุดทักซิโดที่บ้าคลั่งทีเดียวนะครับผม ยูกิได้ duel ในภาค Battle City กับอาคาน่านะครับในเต็นท์ละครสัตว์ครับ โดยการ duel นั้นเป็นการพันธนาการขาของทั้งคู่เอาไว้นะครับแล้วเมื่อ life point ของใครหมดก็จะมีใบเลื่อยมาตัดขาของคนคนนั้นนะครับผมคนคนนี้นะครับเป็นผู้ใช้ Black Magician เช่นเดียวกับยูกิ คนคนนี้ครับอาคาน่าครับนั่นก็คือ Pandora นั่นเองครับ Pandora นะครับเป็นสมาชิกของ Rare Hunter นะครับเขาใช้ Black Magician เหมือนกับยูกิทีเดียวครับแต่ว่า Black Magician ของเขานะครับใส่เสื้อสีแดงนะครับแทนที่จะเป็นสีม่วงเหมือนของยูกินะครับมีผิวที่คล้ำกว่า Black Magician ของยูกิและมีผมสีเงินนะครับผมหน้าตาดูชั่วร้ายเหมือนกับแพนโดล่าที่เป็นเจ้าของอย่างมากเลยนะครับผม ต่อไปเป็นชื่อที่ 6 นะครับ ชื่อที่ 6 ชื่อภาษาอังกฤษของคนคนนี้ครับโอเดียนครับผม โอเดียนนะครับเป็นคนที่พ่อแม่ทอดทิ้งนะครับตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และเขาโดนเลี้ยงดูต่อมาโดยครอบครัวผู้ปกป้องสุสานนะครับ โดยสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือต้องการการยอมรับจากคนในตระกูลเฝ้าสุสาน เขายอมทำทุกอย่างเพื่อตระกูลนะครับ เขาคนนี้ถูกเลี้ยงดูมากับมาริกและอิชิสุได้ครับ ใช่แล้วครับโอเดียนนะครับริชิโดนั่นเองครับ ริชิโดเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพี่ชายของมาริกเลยนะครับ ตลอดมาเนี่ยเขายังภักดีกับมาริกนะครับ แม้ว่าจะถูกทำร้ายสักกี่ครั้งด้วยนะครับสำหรับชุดการ์ดของริชิโดนะครับจะเน้นไปทางชุดการ์ดกับดักครับ ในรอบชิงของ Battle City นะครับเขาได้ duel กับโจโนอุจิครับ แต่การ์ดกับดักของเขาก็ต้องสะดุดด้วยไซโคช็อกเกอร์ของโจโนอุจินะครับ สุดท้ายโดนมาริกบังคับให้เรียกเทพราตัวปลอมออกมาครับ เทพรานั้นไม่ยอมรับในริชิโดนะครับ จึงได้พิโรธปล่อยพลังมาใส่ทั้งริชิโดและโจโนอุจิทำให้ทั้งคู่สลบไปครับ แต่โจโนอุจิก็มีสติขึ้นมาได้ก่อนนะครับทำให้การ duel ระหว่างริชิโดและโจโนอุจิ ผู้ชนะในการ duel ครั้งนี้คือโจโนอุจิได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับ ชื่อที่ 7 นะครับผมสติงครับ สติงนะครับในภาค Battle City คนคนนี้ยืนอยู่นิ่ง ๆ ที่สวนสาธารณะครับ แต่เมื่อได้รับการควบคุมจากมาริกทำให้เขานั้นวิ่งไปท้ายูกิในการ duel ทันทีครับ ชุดการ์ดของเขาเป็นชุดการ์ด slime นะครับผม combo slime slime ป้องกัน slime คืนชีพนะครับทำให้เขาจับการ์ดบนมือได้ไม่จำกัดนะครับ และสาเหตุที่เขาต้องการจะจับการ์ดบนมือให้ได้มากๆ นั่นก็เพื่อเพิ่มพลังให้กับมังกรฟ้าโอซิริสของเขานั่นเองครับผม ซึ่งคนที่ใช้การ์ดโอซิริสก่อนหน้ายูกิครับแน่นอนครับสติงก็คือตุ๊กตาใบครับ ตุ๊กตาใบนะครับผมเป็นตัวละครที่บ้าคลั่งนะครับ เนื่องจากฆ่าพ่อแม่ของตัวเองนะครับผมและปิดผนึกความรู้สึกของตัวเองเอาไว้นะครับ โดนมาริกควบคุมจิตใจ และเขาได้รับคำสั่งจากมาริกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเอาชนะยูกิได้แล้วก็ เขาจะสังหารยูกิทิ้งซะ ชื่อต่อไปชื่อที่ 8 นะครับผมจะมากัน 2 ตัวละครนะครับ ชื่อของเขานั่นคือ Paradox Brother ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า 2 ตัวละครนี้เป็นพี่น้องกันนะครับผมพี่น้องคู่นี้ครับมาทำงานให้กับเพกาซัสครับผมโดยสถานที่ถนัดของพี่น้องคู่นี้คือเขาวงกตใต้ดินครับ ซึ่งเมื่อฝ่ายนี้เป็นพี่น้องครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้อง tag team เหมือนกันครับ พี่น้องคู่นี้นะครับจับคู่กันแล้วเจอกับยูกิและโจโนอุจิครับการ์ดทีเด็ดของพี่น้องคู่นี้คือเกตการเดียนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเกตการเดียนนะครับกับคู่พี่น้องคู่นี้ครับพี่น้องคู่นี้ Paradox Brother ครับก็คือพี่น้องวงกตนั่นเองครับ โดยการต่อสู้ กับพี่น้องวงกตนี้นะครับจะเป็นการกึ่งกึ่ง duel กึ่งกึ่งเกมนะครับในเขาวงกตซึ่งเราจะได้เห็นความได้เปรียบของพี่น้องวงกตนะครับซึ่งใช้การ์ดที่ combo กับเขาวงกตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้โจโนอุจิกับยูกิซึ่งเป็นผู้มาเยือนนะครับเสียเปรียบเจ้าถิ่นอย่างพี่น้องวงกตเป็นอย่างมากทีเดียวครับ และนี่ก็คือ 8 ชื่อตัวละครนะครับผมสำหรับยูกิโอนะครับภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนะครับเรียกว่านี่เป็น part 2แล้วทีเดียวนะครับผม สำหรับใครที่ทายถูกกี่ตัวละครนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็ ร่วมพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอยากจะคุยอะไรและคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ